พายุโซนร้อนคีรอกีก่อตัว ข่าวพนังกั้นน้ำขาดทำน้ำหลากท่วม 500 ไร่ อิทธิพลร่องมรสุมแรงพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันเสาร์ที่ 2 กันยายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก ประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 12 รวมถึงในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมถึงเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค ในแต่ละพื้นที่จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ที่มีฝนตกฟ้าคะนองใน 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งพื้นที่ที่มีฝนตกฟ้าคะนองเป็นส่วนใหญ่ใน 12 ชั่วโมงที่ผ่านมา เห็นจะเป็นบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ รวมถึงพิษณุโลกในบางพื้นที่นะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงตะวันออก ก็มีเข้ามาบางพื้นที่ตั้งแต่ในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ ที่ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด รวมถึงนครราชสีมาในบางพื้นที่และชัยภูมิ ก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมานะครับ ซึ่งในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ พื้นที่ที่ยังมีความแห้งแล้งอยู่ แอดมินขอเป็นกำลังใจให้นะครับ คาดว่าในด้านของฝนตกฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น บริเวณพื้นที่ทางตอนล่างๆนะครับ โดยเฉพาะภาคกลางทางตอนล่าง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และในวันนี้เพิ่มเติมเข้ามาบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างในบางพื้นที่ ก็จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ ซึ่งนะครับจากการคาดการณ์ปริมาณฝนในวันนี้ มากที่สุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกและภาคตะวันออกฝน 80% และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ ส่วนภาคกลางภาคเหนือกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 70% และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนภาคอีสานและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝน 40% และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งนะครับในด้านของการประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ 2 กันยายน 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงบริเวณจังหวัดจันทบุรี ตราด ระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลืองบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ นครนายก สระบุรี ลพบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนักจนถึงหนักมาก ในวันนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับประกาศกรมอุตุที่ออกมาแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 13 มีผลกระทบตั้งแต่ในวันนี้ 2-3 กันยายน 2566 นะครับ จากปัจจัยคือร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมทั้งทะเลอันดามันทั้งทะเลอ่าวไทยและประเทศไทย จึงมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่เมืองใหญ่ๆ พื้นที่รอระบายน้ำพื้นที่ที่มีการก่อสร้างถนนหนทางในช่วงนี้การระบายน้ำที่เป็นไปค่อนข้างยากนะครับรวมถึงเมืองใหญ่ๆที่มีน้ำท่วมซ้ำซากอยู่เป็นประจำนะครับรวมถึงผู้ที่อาศัยบริเวณที่ลาดลุ่มเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มซึ่ง 2 กันยายนในวันนี้เน้นบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพมหานครปริมณฑลนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชส่วนในวันพรุ่งนี้ 3 กันยายน 2566 แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรชัยภูมินครราชสีมานครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองกาญจนบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีกรุงเทพมหานครปริมณฑลนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลส่วนคลื่นลมทะเลนะครับก็จะสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 3 เมตรทางตอนบนทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทยส่วนตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตรทั้งอันดามันและอ่าวไทยชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะครับ ต่อไปนะครับแอดมินจะพามาดู ในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับซึ่งการพยากรณ์อากาศในวันนี้ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า 2-3 กันยายน 2566 บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 33-35 องศาลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมแปรปรวนความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนร้อยละ 80 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 29-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพปริมณฑลฝนร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 80 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 28-32 องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ต่อไปนี่จะพาไปดูและติดตามในด้านของเส้นทางของพายุในขณะนี้นะครับ พายุในขณะนี้เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยกันนะครับ 3 ลูกด้วยกัน ซึ่งนะครับลูกที่ 1 ในขณะนี้คือพายุใต้ฝุ่นซาลา ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้แล้วนะครับ และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ เตือนผู้ที่จะเดินทางไปประเทศจีนทางตอนใต้ ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางนะครับ ส่วนพายุลูกที่ 2 คือ ในด้านของพายุใต้ฝุ่นไหขุย ไหขุยกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไต้หวันในช่วงวันที่ 3-4 กันยายนนี้นะครับ และลูกที่ 3 นะครับที่ก่อตัวสดๆร้อนๆเลยนะครับในขณะนี้ คือพายุโซนร้อนคีรอกีนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากประเทศไทยมาก ซึ่งพายุทั้ง 3 ลูกนี้ ไม่มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับ แต่พายุใต้ฝุ่นชาวราในขณะนี้อาจจะดึงมรสุมให้แรงขึ้นนะครับ ขอให้ติดตามสภาวะอากาศเป็นระยะระยะ ซึ่งอิทธิพลของร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ไม่ได้มาจากพายุนะครับในช่วงนี้อย่าได้ตื่นตระหนกกับข่าวลือ ต่อไปนะครับแอดมินจะพาไปดู ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ ชาวนาระทมน้ำป่าทะลักพนังกั้นน้ำไหลขาด เข้าท่วมนาข้าวเสียหายกว่า 500 ไร่นะครับ บางพื้นที่ถนนถูกตัดขาดยังเข้าสำรวจไม่ได้ ล่าสุดในวันที่ 1 กันยายน 2566 เมื่อวานนี้นะครับ หลังจากที่มีฝนกระหน่ำอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืน ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิทำให้เกิดน้ำป่าจากเทือกเขาภูแลนคา ไหลลงสู่ลำห้วยชีลองจำนวนมากนะครับ จนทำให้เกิดทะลักพนังกั้นน้ำลำชีลอง ขาดนะครับ พังเสียหายหลายจุด น้ำทะลักเข้าท่วมนาข้าวพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านตลาดแรง และบ้านหลุบโพตำบลตลาดแรงอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิได้รับความเสียหายกว่า 500 ไร่ ด้านนายบุญสูง เฟื่องสูงเนิน อายุ 58 ปี รองนายกเทศมนตรีตำบลตลาดแรงได้กล่าวว่า ปีนี้น้ำมาเร็วแบบไม่ได้ตั้งตัว ฝนตกแค่คืนเดียวพอเช้ามามวลน้ำจำนวนมากก็ไหลมาถึงบ้านหลุบโพ ส่งผลให้เกิดน้ำทะลักซัดผนังกั้นน้ำในพื้นที่บ้านหลุบโพหลายจุด จนขาดนะครับ มวลน้ำเอ่อเข้าท่วมพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านเสียหายหลายร้อยไร่ นอกจากนี้แล้วยังมีหมู่บ้านที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ คือบ้านห้วยหนองจันทีตำบลตลาดแรง ซึ่งมีชาวบ้านหลายครัวเรือน ต้องเฝ้าระวังเนื่องจากมวลน้ำจากลำห้วยชีลองนี้ จะไหลผ่านหมู่บ้านดังกล่าวนะครับ ซึ่งอาจจะถูกน้ำทะลักเข้าท่วมได้เช่นกันนะครับ โดยมีรายงานว่ามวลน้ำบางส่วนได้ไหลลงสู่บริเวณวัดในหมู่บ้านหนองจันที่หมู่ที่ 1 แล้วนะครับ ในเบื้องต้นขณะนี้ทางเทศบาลตำบลตลาดแรง ก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายของชาวบ้านในเบื้องต้นนะครับ แต่ก็มีบางส่วนยังลงสำรวจไม่ได้นะครับ เพราะน้ำได้ท่วมถนนทางการเกษตร หรือถูกตัดขาดนะครับ ซึ่งหลังจากน้ำลดแล้วก็จะได้เข้าไปสำรวจตรวจสอบอีกครั้งนะครับ เพื่อทำการช่วยเหลือเยียวยาในการเกษตรที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจาก Daily News Online หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ